วันนี้ให้ดูเดี๋ยวขยับ ได้เห็นนะเอ่อ ดิฉันชื่อชุติประภาคุณพี่ชื่ออะไรคะ คุณสมบูรณ์วันนี้มา Successmore มาซื้ออะไรคะ ยาตา ซื้อยาตา มีปัญหาเรื่องตายังไงอะคะ มองไม่ค่อยชัดนะคะ แล้วเคยไปตรวจแล้วคุณหมอบอกเป็นอะไรคะ
ก็ก็กระจก
เป็นต้อกระจก แล้ว
ผ่าแล้วด้วย
ผ่าหรือยังคะผ่าแล้วด้วย แต่ก็ไม่ไม่ชัดเจน
ก็
กี่เดือนคะหลังจากผ่าที่เรารู้สึกมัวมัวฟ้าฟ้า
หลายปีแล้ว
อ๋อหลายปี
หมอก็ไม่ได้ไปหา
ไม่มาหาหมออีกแล้วไงคะ
ก็เลยมาเจอตัวนี้ก็เลย
ใครแนะนำมาคะ
อะไรจำไม่ได้
ไม่รู้จักกันเลยอ๋อเอาแล้วไปไปรู้จักเขาได้ยังไง
เขาบอกใช้ตัวนี้ที่ เราก็สั่งตาม
ก็เลยลองทานทานได้กี่กล่องแล้วคะ
สองสามกล่อง
สองสามกล่องวันละกี่เม็ดคะ
เม็ดเดียว
วันละเม็ดแล้วตอนนี้ตาเป็นยังไงคะ
ดีขึ้น
ดีขึ้นเลยเหรอคะเราสังเกตจากการอ่านหนังสือหรือว่า
ใช่พอมันเละเดี๋ยวนี้ ใช้ได้
อ๋อแว่นไม่ได้เปลี่ยนเลย
ไม่
โทษนะคะตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ โอ้แปดสิบเอ็ดนึกว่าสักหกสิบกว่า แปดสิบเอ็ดค่ะโอ้สุดยอดเลยคุณแม่ก็แปดสิบกว่าเหมือนกันก็เป็นต้อกระจกแต่อย่างนี้เหมือนกันเลยค่ะแล้วก็หมอจะให้ผ่าก็ไม่ต้องผ่า หมอบอกเลยว่าเอาไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต้องผ่าแน่นอนพอกินเหลือสามสิบจนกระทั่งไม่ต้องผ่าเหมือนกัน
เลย
ค่ะ
ดี
ก็ช่วยแนะนำกับคนที่เป็นต้อกระจกเนี่ยแนะนำไปได้เลยค่ะ ให้ชวนเขามาทานยังไงคะ
รู้สึกใช้ตัวนี้ดีดี
ชื่ออะไรนะคะตัวนี้ชื่ออะไรจำได้ไหมคะ
จำชื่อ
Target เนาะกล่องสีฟ้าน้ำเงินน่ะนะคะ Target ของ Successmore เนาะ โอ้ดีค่ะคุณที่เป็นต้อกระจกนะคะสรุปว่าถึงจะผ่าแล้วก็ยังยังต่อไปจะบวมอีกอีกสักหลายๆปีนะคะก็ไม่ต้องไปผ่าซ้ำก็จะเจ็บตัวซ้ำทานตัวนี้ค่ะนะคะ นี่เรียกคุณยายนะ <laughs> คุณแม่แล้วก็จะเรียกคุณยายเรียกคุณยายนึกว่าหกสิบกว่าเดินมาแข็ง